สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชวนมาเกากับเปาเจษฎา อี พี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ อี พี นี้ก็มีนะครับนักเรียนคอร์สฟิวเจอร์นี่แหละครับเอาข้อมูลมาแชร์แล้วก็มาคุยแล้วก็มาถามกันในเรื่องของ Bitcoin Dominance นะครับว่ามันคืออะไรนะครับประเด็นนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังครับก็คืออันดับแรก เอ่อเป็นส่วนของคริปโตแล้วนะวันนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยศึกษาเลยก็ฟังผ่านๆไว้นะครับเพราะวันหนึ่งสมมติว่าเข้ามาศึกษาในตลาดคริปโตเนี่ยนะครับแล้วแบบเฮ้ยประโยคนี้เคยได้ยินเนี่ยตอนนั้นยังงงๆเอ๊ะมันคืออะไรกลับมาฟังอีกรอบหนึ่งนะครับคือ Bitcoin Dominance เนี่ยถ้าจะให้เข้าใจต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับก็คือสกุลดิจิตอลเนี่ยนะครับเงินดิจิตอลเนี่ยไอตัว Bitcoin เนี่ยคือเหรียญที่ใหญ่ที่สุดนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่แบบเขาเรียกว่าจะพูดเป็นพี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะครับดูแลดูมีพื้นฐานดูดูจริงจังสุดอะนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้รู้เรื่องเหรียญนะก็คือเป็นเหรียญที่แบบคนรู้จักเยอะสุดแน่นสุดนะครับพื้นฐานทีนี้ประเด็นก็คือว่า มันมีเหรียญอื่นๆที่ไม่ใช่ Bitcoin ในคริปโตอีกเพียบเลยครับเยอะมากๆนะครับซึ่งไอเหรียญอื่นๆเนี่ยนะครับในสายคริปโตเราจะเรียกมันว่า altcoin นะครับจริงๆมันคือ เอ แอล ที alternate นะครับก็คือเป็นเหรียญทางเลือกนะครับ altcoin ที่นอกจาก Bitcoin มันก็มีเหรียญอื่นๆนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่ามูลค่าตลาดของคริปโตเคอเรนซีครับโดยรวมมันนะมันตอนนี้มันใหญ่มากนะทีนี้ตัว Bitcoin อ่ะมันมีมูลค่าโดยปกติก็คือแบบเกินครึ่งไงนะครับเป็นมูลค่าของตัว Bitcoin ที่ตัว Bitcoin Dominance มันคืออะไรมันก็คือการเอามูลค่าของ Bitcoin นะครับเทียบกับมูลค่าของคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดแล้วเอามาคิดซึ่งมันก็จะออกเป็นเปอร์เซ็นต์นึกออกนึกเข้าไหมครับเออว่าถ้าเอามูลค่า Bitcoin หารด้วยมูลค่าคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดเนี่ยนะครับมูลค่า Bitcoin มันคือกี่เปอร์เซ็นต์เราจะเรียกไอ้ตัวนั้นนะว่า Bitcoin เอ่อ Dominance นะครับทีนี้ไอ้ตัว Bitcoin Dominance เนี่ยนะครับมันเวลาคำนวณคิดยังไงนะครับให้คิดอย่างนี้เลยสมมติมูลค่าของ Bitcoin เนี่ยนะครับก็คือเขาจะเอาจำนวนเหรียญของ Bitcoin ทั้งหมดที่ตอนนี้มันโดนขุดขึ้นมาณปัจจุบัน คูณด้วยราคา Bitcoin ปัจจุบันก็คือพูดง่ายๆมันก็เหมือนหุ้นเนาะก็เหมือน Market Cap ก็คือเอา Market Cap ของตัว Bitcoin ตั้งนะครับแล้วหารด้วย Market Cap ของเหรียญทุกเหรียญซึ่งก็คิดเหมือน Bitcoin เมื่อกี้เอาจำนวนเหรียญคูณมูลค่าคูณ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 เรามาบวกกันนะก็จะได้เป็นมูลค่าของ market cap ของตลาดเหรียญทั้งหมดนะครับแล้วเอามาหารกัน นะครับถ้าเกิดคูณร้อยมันก็จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์พอนึกออกไหมครับเออทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะเปิดจากกราฟนะครับมันก็มีกราฟอยู่นะนะวิธีการอ่ะดูเลยครับถ้าจะเปิดจากกราฟครับตัว Bitcoin Dominance เนี่ยก็จะเป็นชื่อมันก็จะเป็น เอ่อ นะครับ บี ที ซี นะครับ บี ที ซี แล้วก็ dot D ไอ้ตัวนี้คือ Bitcoin Dominance นะครับซึ่งจะเห็นว่าทางขวามือเนี่ยกราฟมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ตัวนี้ มันก็จะบอกอย่างตอนนี้ล่าสุดก็คือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรแปลว่ามูลค่าของ Bitcoin เนี่ยนะครับตัวเดียวนะคิดเป็นห้าสิบแปดเอ่อห้าสิบแปดเลย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของมูลค่าคริปโตเคอเรนซีทั้งหมด พอนึกออกเองครับเออนี่คือความหมายของมันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราบางคนใช้ไม่ได้ใช้ TradingView เนาะแบบไม่ได้แบบใช้แบบเสียเงินอะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะนะครับซึ่งในเว็บมันก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือถ้าเข้าไปในเว็บก็เข้าไปในเว็บ coin market cap dot com นะครับ coin market cap dot com นะครับเข้าไปในนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับซึ่งตัว dominance อยู่นี่ครับ dominance อยู่นี่นะครับมันก็จะบอกว่าเออเนี่ย นะครับ dominance ก็คือเท่าไหร่ ห้าสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ถ้าดูจากกราฟเมื่อกี้นะครับก็คือห้าสิบแปดมันจะมันจะต่างอยู่หน่อยนึงนะครับไม่ต้องซีเรียสนะก็คือเอาคร่าวๆเพราะเราไม่ได้เอาตัวเลขนั้นไปแบบซื้อขายว่าแบบเฮ้ยห้าสิบเจ็ดทำอย่างนี้ห้าสิบแปดทำอย่างนี้นะมันเป็นการมองภาพรวมนะครับทีนี้ ไอ้ตัว Bitcoin Dominance เนี่ยนะครับถ้าถ้ามันในเว็บเนี่ยจะเห็นเพิ่มนะครับมันจะมีแบบเนี่ย Ethereum Dominance ก็คือ Ethereum เนี่ยคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับถ้าผมคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะมีชาร์ตนะครับที่บอกเลยว่าเฮ้ยตัว Bitcoin อ่ะนะครับตอนเนี้ยนะครับมันคือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ethereum กับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหรียญอื่นๆ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็แปลว่าถ้าพี่ใหญ่ก็คือ Bitcoin พี่รองก็คือ Ethereum นะครับทีนี้เรามองดูเนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้าเกิดว่าในช่วงที่นะครับ dominance ของตัว Bitcoin มันเยอะนะครับ Bitcoin dominance มันเพิ่มขึ้นนะครับตัวเหรียญอื่นๆนะครับมันจะลดลง แน่นอนนะครับก็คือพอเวลามูลค่า Bitcoin มันเยอะใช่ไหมนะครับมันก็จะทำให้มูลค่าเหรียญอื่นๆเวลาเทียบกันนะครับมันก็ หมด Bitcoin เยอะเหรียญอื่นก็จะน้อยบางคนบอกทำไมอ่ะ ถ้าจะไม่เอาเรื่องกราฟหรือมูลค่าที่เป็นตัวเลขคิดง่ายๆครับคือคนที่เทรดคริปโตอ่ะนะครับมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยถ้า Bitcoin มันขึ้นเนี่ยเขาอาจจะขายเหรียญอื่นนะครับเอามาซื้อ Bitcoin นึกออกยังนะครับอันนี้คือวิธีการอ่านนะครับทีนี้ประเด็นคือแล้วมันเอาไปใช้ไงนะครับวิธีการเอาไปใช้ครับก็คือสำหรับสำหรับสายที่เทรดคริปโตนะครับเมื่อหลายปีก่อนครับมันมีช่วงหนึ่งที่แบบเฮ้ย Bitcoin ขึ้นพอ Bitcoin ขึ้นนะครับเหรียญอื่นมันจะนิ่งๆนะนิ่งไว้ <laughs> นิ่งไว้อารมณ์ก็เลยนะครับแล้วพอ Bitcoin มันเริ่มพักตัวพักฐานเนี่ยนะครับก็คือมันเริ่มพักออกข้างนะครับหรือย่ออะไรอย่างเงี้ยครับเหรียญอื่นๆมันพุ่งครับ ที่ประเด็นก็คือว่าเอ้ยแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าถ้าเกิดสมมติเราเป็นคนเทรดแบบเทรดสั้นๆแล้วแบบเทรดตามตัวไหนเป็นเทรนก็เทรดตัวนั้นนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ตัวไหนที่เราควรจะไปทางเอาคอยละไปเทรดตัวเหรียญอื่นๆแล้วนะครับก็คือดูจากอันนี้แหละนะครับก็คือเนี่ยอย่างเนี่ยถ้ามองดูจะเห็นว่ามันมีช่วงที่นะครับบิตคอยลงแล้วเอาคอยนะครับราคาขึ้น นะครับก็คือเหมือนกับว่าปริไม่ใช่ราคาปริมาณเงินมันไหลเข้าไปที่ตัวเอาคอยมากขึ้นนะครับอันอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเออน่าสนใจในการเทรดเอาคอยนะครับตอนนี้ก็คือดูไอ้ตัวเนี้ยครับ Bitcoin Dominance เนี่ยดูได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า คิดกันดีๆบางทีแบบบางคนบอกแล้วถ้าเกิดบิตคอยลงจำเป็นว่าเอาคอยต้องขึ้นไหม ถ้าในมุมมองผมนะมันไม่จำเป็นนะครับคือถ้าบิตคอยลงเอาคอยลงมันจะทำให้มูลค่าของตลาดที่เป็นมูลค่าคริปโตมันลงทั้งตลาด นะครับดังนั้นถ้าเกิดมันลงทั้งหมดนะครับตัว Bitcoin Dominance ลงก็ไม่ได้แปลว่าเหรียญอื่นๆมันจะขึ้น นึกออกยังเออนะครับดังนั้นถ้าถามผมว่าผมเอาไอ้ไอ้อันเนี้ยมาใช้ยังไงก็คือผมจะมองเอามาใช้กันจริงๆก็คือตอนสมมุติว่าเราเทรดตลาดขึ้นหรือลงนะครับไม่ว่าจะเทรดขึ้นหรือเทรดลงเราก็จะดูว่าเออตอนเนี้ยเราจะไปทางเอาคอยได้หรือยังนะครับแต่โดยถ้าเอาโดยส่วนตัวผมเทรดบิตคอยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยช่วงไหนที่บิตคอยมันลงนะครับแบบโดยเฉพาะเป็นการพักตัวเฉยๆแล้วตัวเอาคอยเนี่ยมันขึ้นเราก็อาจจะเริ่มไปหาเหรียญอื่นๆในการเทรดเก็งกำไรซึ่งมันอาจจะได้ง่ายกว่าบิตคอยนั่นเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สงสัยเรื่อง Bitcoin Dominance นะครับว่ามันคืออะไรนะครับก็ถ้าเกิดมีประเด็นไหนสงสัยเกี่ยวกับการเทรดนะครับอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ในส่วนที่ผมมีความรู้หรือสามารถที่จะไปหาข้อมูลมาอธิบายได้นะครับก็จะมาพูดให้ฟังนะครับเจอกันอังคารหน้าครับสวัสดีครับ